สวัสดีครับพบกับช่วงของเราอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงสัปแหลกเกมทางบ้านนะครับก็เป็นเกมของทางบ้านนะครับที่ส่งมาให้ผมมาคอมเมนต์หรือรีวิวเกมนะครับกระดานนี้เป็นกระดานของอ่าด้วยระดับฝีมือ ไฮคิว นะครับทั้งคู่เลยนะครับคนหนึ่งด้วยข้อมูลก็เป็นอ่าอยู่ใน Standard A นะครับก็ Standard A ก็อยู่ประมาณ หนึ่ง คิว ถึง สอง คิว นะครับทั้งคู่ไม่มีการสอบวัดระดับนะครับผมจะอิงตาม Standard ที่เขาอยู่นะส่วนอีกคนหนึ่ง อ่าถึง อีกคนนึงอยู่ Standard B นะครับ Standard B ก็อยู่ที่ สาม คิว ถึง สี่ คิว เพราะงั้น สาม คิว สี่ สาม หนึ่ง คิว จนถึง สี่ คิว เนี่ยก็อยู่ในระดับเรียกว่า High Q ทั้งคู่นะครับแต่เกมนี้ อ่า คนอยู่ที่ Standard A ถือหมากสีดำนะครับส่วนคนที่สีขาวอยู่ Stand คนที่ถือขาวสีขาวนะครับอยู่ Standard B นะครับผมโอเคครับก็ครั้นี้ก็เปิดเกมกันแบบเรียบง่ายนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็ยืนตำแหน่งนี้นะครับโอเคเขายืนตำแหน่งนี้ก็มีไม่เหมือนกันครับก็เหมือนเดิมนะครับก็มีแต่ตอนนี้เขาอยู่ตำแหน่งเส้นสามกับเส้นสี่นะครับเห็นไหมความต่างกันตอนนี้นั่นหมายความว่า เอ่อ บริเวณตรงนี้นะครับสีดำอยากจะได้พื้นที่ฝั่งนี้นะครับส่วนสีขาวจะไม่ได้อยากพื้นที่ฝั่งนี้นะครับเพราะงั้น การที่ เห็นเป็นตำแหน่งแบบนี้นะครับการที่ว่าใครเล่นตำแหน่งนี้จะเป็นเม็ดที่ค่อนข้างใหญ่มากๆนะครับผม นะครับ โอเคอ่านี้ก็แสดงว่าสีขาวก็ค่อนข้างเล่นตำแหน่งนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้ก็จะเป็นปุ๊บไล่ในการที่จะเสริมให้มุมแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็มีการที่จะโจมตีตรงนี้นะครับส่วนดำนะครับสมมติถ้าดำนะครับดำไปเล่นตำแหน่งนี้ผมเห็นไหมขาวก็จะไม่รับมือแล้วเพราะว่าไอ้ตำแหน่งนี้ไม่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าขาวค่อนข้างแข็งแรงไปแล้วนะครับพอขาวแข็งแรงปุ๊บอะดำเล่นนี่ขาวก็จะทิ้งมือทันทีไปเล่นจุดอื่นนะครับผมโอเคเพราะงั้นในตำแหน่งนี้มาปุ๊บนะครับ เราอยู่ในตำแหน่งเส้นสีนะครับสีสีดำเนี่ย มุ่งหวังไปข้างนอกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการโจมตีออกมาอะไรเงี้ยสีดำก็จะสามารถไปตรง กลางกระดานได้ง่ายนะครับพอไปกลางกระดานได้ง่ายมันก็เลยทำให้พื้นที่บริเวณนี้ พื้นที่บริเวณนี้นะครับอ่าพื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับไม่ไม่ได้เป็นจุดที่สำคัญของสีดำนะครับเพราะงั้นคำถามคือดำจะยอมให้ขาวได้ตรงนี้หรือเปล่านะครับก็ต้องมีการเข้าสามสามนะครับ อ่าแต่เล่นตำแหน่งนี้นะครับสีขาวไม่ค่อยดีนะครับ อ่าเรามีตำแหน่งเนี้ยนะครับเห็นไหมพอเรามีตำแหน่งนี้เกิดขึ้นเนี่ยการที่สีขาวอ่ะเลือกที่จะ เล่นรูปนี้นะครับโจสกินี้แล้วก็ยืนตำแหน่งเนี้ยมันก็เลยเป็นตำแหน่งที่เม็ดเนี้ย เป็นหมากที่แบบแคบเกินไปนะครับจริงๆแล้วกำแพงตรงเนี้ยเราควรเน้นใช้ในการโจมตีมากกว่าไม่ได้ควรที่จะเล่นเอามายืนขยายแบบนี้นะครับ เพราะงั้นในตำแหน่งนี้ออกมานะครับ อ่าผมปิดตรงนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> ถ้าในตรงนี้ออกมานะครับก็ ขาวตรงนี้ก็จะไม่ค่อยดีแต่ว่าขาวควรเล่นทำยังไงครับถ้ามาลักษณะนี้นะครับขาวควรเล่นแบบนี้ไปเลยนะครับ แบบนี้ไปเลยนะครับก็เล่นรูปรูปนี้ไปเลยนะครับ อ่าจะสังเกตว่าจบออกมาแล้วนะครับขาวก็จะได้มีปุ๊บปุ๊บแล้วมายืนตำแหน่งนี้นะครับเหมือนกันนะครับเพราะงั้นส่วนตรงนี้ของดำก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับถ้าสมมติดำกลับมารับนะครับพื้นที่ ที่สมมติว่าเราเราตีนะครับอ่าสมมติเราตีว่าให้สี สีขาวมาลบแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะตีไว้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดประมาณสิบห้าแต้มนะครับเพราะงั้นในเมื่อมันมีประมาณเท่าสิบห้าแต้มเนี่ยครับตรงนี้มันก็เลยไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับถ้าจบมารูปอย่างนี้นะครับสีขาวเป็นผมผมจะเล่นตำแหน่งนี้ต่อนะครับ เพราะงั้นตรงนี้ออกมา สีดำอาจจะไม่ค่อยดีหรือจะเล่นเม็ดนี้ต่อก็ได้นะครับ โอเค เพราะงั้น ตอนนี้นะครับขาวเล่นโจสกินี้ไม่ค่อยดีนะครับกำแพงใช้กำแพงนี้ไม่เป็นประโยชน์นะครับนี่ดำกลับมานำแล้วเห็นไหมครับเพราะงั้นตรงนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อ่าสีดำกลับได้ไปเล่นตำแหน่งนี้ต่อด้วยนะครับ แต่ตำแหน่งเนี้ยนะครับผมคิดว่าขาวเนี่ยมันอยู่เส้นเส้นสามนะครับมันก็ยังไม่ได้อยากเล่นนะครับดำก็เป็นฝ่ายที่อยากเล่นเองนะครับจริงๆแล้วเมนนี้ผมอาจจะอยากเล่นเมนนี้มากกว่าก็คือต่อให้กำแพงเนี่ยสร้างกำแพงมาแล้วเราไม่ยอมให้กำแพงได้สร้าง โมโยหรืออาณาเขตหรืออิทธิพลตรงเนี้ยผมว่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยขาวจะเล่นยากกว่านะครับ เพราะว่าเราสีขาวบิ้วมาตรงกลางแล้วได้ให้ดำข้างในแล้วแต่ถ้าต้องถ้าข้างนอกไม่ได้อีกผมว่าขาวไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ครับผมประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ขาวรับเนาะจริงๆแล้วจริงๆแล้วไม่ค่อยรับไม่ไม่ต้องรับนะจริงๆแล้วเม็ดนี้ควรเล่นมินินะครับ ต่อให้สีดำเล่นนี้มาก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นถูกไหมครับไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับเพราะงั้นเรามีทางเชื่อมอยู่แล้วเราไปวิ่งตรงกลางได้แต่ว่าตรงนี้ผมว่าเป็นคีย์หลักที่สำคัญมากๆนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นว่าพอหลังจากเล่นตำแหน่งนี้ปุ๊บขาวก็กลับมาได้เล่นตำแหน่งนี้นะครับ ดำเล่นนี้ไม่ค่อยดีนะครับจริงๆแล้วพอหลังจากตรงเนี้ย นะครับ อ่าอ่าอย่างนี้เปอร์เซนเต้ก่อนไม่เป็นไรนะครับแต่เม็ดนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจริงๆเราควรจะเล่นออกมาก่อนนะครับแล้วก็ แบบนี้นะครับแล้วเขาต่อลงแล้วก็ต่อแบบนี้นะครับ เพราะงั้นตำแหน่งนี้ออกมาแล้ว อย่างนี้ออกมาสีดำอาจจะค่อนข้างดีกว่านะครับ อ่ามันไม่ได้ค่อนข้างดีกว่าสีดำควรรับเม็ดนี้มากกว่านะครับแต่ในเกมจริงไปเล่นกระโดดแบบนี้นะครับเม็ดนี้ออกมา ขาวเล่นนี้ใหญ่มากนะครับขาวเล่นนี้ใหญ่มากเลยนะครับ แอบต้องถอยถอยเสร็จปุ๊บทีนี้เราสามารถที่จะเล่นขยายอาณาเขตตรงกลางอะไรฝั่งนี้ได้นะครับแต่ถ้ามาลักษณะนี้ผมว่าผมอาจจะอยากจะ โจมตีขาวต่อดำต่ออย่างเงี้ยเราเพิ่มแต้มตัวเองนะครับเพื่อทำลายฐานแบบนี้ผมว่าอย่างเงี้ย อาจจะโอเคหรือไม่ก็กระโดดแบบเนี้ยนะครับผมว่าอย่างเงี้ยสีสีดำอาจจะไม่ค่อยชอบนะครับ การที่เราเล่นนะครับเราต้องดูเรื่องของว่าเออจุดสำคัญอยู่ตรงไหนสีขาวเล่นเม็ดนี้นะครับคำถามคือ ถ้าสีขาวเล่นนี้อีกรอบนึง เราต้องรับไหมนี่คือสิ่งที่เราต้องถามก่อนนะครับแล้วถ้าถ้าสมมติเราไม่รับ นะครับแล้วไปเล่นที่อื่น เราก็ต้องมาตั้งข้อ ข้อคำถามอีกรอบหนึ่งว่าแล้วดำก้อนนี้มันรอดแล้วหรือยังนะครับถ้ารอดแล้วนะครับเราสามารถทิ้งมือได้นะแต่ถ้ามันไม่รอดนะครับผมว่าอย่างนี้ขาวดีกว่ามากๆนะครับผมโอเค เพราะงั้นตรงนี้ไม่ค่อยดีสำหรับสีดำนะครับ ขาวก็เล่นเม็ดนี้นะครับ เอ่อจริงๆแล้วตรงนี้เรามีความแข็งแรงเนาะเราไม่ได้อยากได้ด้านนี้เพราะฉะนั้นถ้าเป็นผมนะครับผมจะเล่นเม็ดนี้นะครับ คือเรามีขาวอะเราเราอยากได้ด้านนี้มากกว่านะครับถ้าเขาเล่นเม็ดนี้นะครับเชื่อมออกมาเชื่อมแล้วก็จะตะลิเม็ดนี้นะครับแล้วก็กระโดดแบบนี้นะครับเราก็สร้างพื้นที่ตรงนี้ตรงนี้เราแข็งแรงมากๆแล้วนะครับเราจะไม่อยากเชื่อมไม่อยากทำอะไรเลยนะครับบริเวณด้านนี้นะครับแต่ว่าด้านนี้มันเป็นจะเป็นกรอบที่ค่อนข้างใหญ่ของขาวนะครับเห็นไหมเห็นไหมมันจะไปประสานกับไอ้ด้านฝั่งนี้นะครับมันทำให้กรอบตรงนี้ขึ้นมา เพราะฉะนั้น เป็นนี้ออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถอยเม็ดนี้ไม่ค่อยดีเลยดำต่อออกมานี้ใหญ่มากนะครับ มันทำให้หนึ่งเห็นไหม ทะลุออกมาดำตรงนี้สร้างพื้นที่ไม่ได้นะครับตอนนี้ผมว่าดำดีกว่านะครับ อืม แล้วก็เม็ดนี้แล้วก็ ยืนเม็ดนี้นะครับผมว่าตอนนี้ ถ้าสีขาวเล่นเม็ดนี้เพื่อหวังที่จะโจมตีด้านนี้นะครับเพื่ออนาคตด้านนี้ต่อผมว่าเม็ดนี้ของขาวเป็นเม็ดที่ดีนะครับเม็ดที่ดีมากๆนะครับแต่ว่าหลักการโจมตีครับเราก็ต้องทำลายฐานก่อนใช่ไหมเราเล่นเม็ดนี้ขึ้นมาเนี่ยคำถามคือถ้าดำทิ้งมือเนี่ยขาวก็แค่ปิดถูกไหมครับแต่ว่าพอแขปิดปุ๊บแสดงว่าสีดำทิ้งมือได้ใช่ไหมครับเพราะงั้นดำอาจจะเล่นอย่างนี้นะครับแล้วแบบนี้อย่างนี้ผมว่าอย่างนี้ดำดีกว่านะครับดำดีกว่าเลยเพราะว่าตรงนี้ออกมาสีขาวเนี่ยไม่สามารถสร้างพื้นที่ตรงนี้ได้นะครับเพราะว่าสีสีดำตรงนี้มันทะลุออกมานะครับเพราะงั้นตำแหน่งนี้มันเลยไม่ค่อยดีสำหรับสี สี สีขาวสักเท่าไหร่นะครับอันนี้ดำก็รับเนาะก็เป็นตามธรรมชาติของดับของคิวนะครับส่วนใหญ่ก็จะชอบรับกันนะครับ อันนี้ก็ปล่อยให้ขาวได้ตั้งขึ้นเนาะอันนี้ก็ไม่อาจจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ โอ้เม็ดนี้ผมว่าสีดำเนี่ยรีบบุกเกินไปนะครับรีบรีบลดโครงสร้างเกินไปจริงๆแล้วไม่ไม่จำเป็นต้องลดเลยเพราะว่าตอนเนี้ยสีดำอ่ะค่อนข้างนำแล้วนะครับควรรักษาตัวเองก่อนนะครับ แบบนี้แล้วก็กระโดดอย่างนี้ นะครับเพราะว่าตรงเนี้ยต่อให้สีขาวจะรับตรงนี้ก็พื้นที่ก็ยังไม่ได้ไม่พออยู่แล้วนะครับอืม โอเคเพราะงั้นสีดำเล่นมินิออกมาก็เลยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าคำถามคือตอนนี้เราเป็นยังไงบ้างครับสีขาวควรทำไงตรงนี้นะครับขาวเนี่ยเรามีโผล่ตรงนี้แล้วเห็นไหมมีขาวตำแหน่งนี้แล้วนะครับดำตรงเนี้ยก็ยังอาจจะยังไม่มีฐานถ้าเป็นผมนะครับผมอาจจะเล่นเม็ดนี้นะครับโจมตีสีสีสีดำก่อนนะครับถ้าสมมติดำเล่นนี้เราก็จะเล่นตำแหน่งนี้นะครับเขาเล่นนี้ออกมาเราก็อาจจะเล่นอย่างนี้นะครับแบบนี้นะครับแล้วปีนี้เห็นไหมสีขาวก็ไม่ค่อยดีถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยถ้าอยากเป็นผมอะผมอยากจะทำลายฐานก่อนนะครับสมมติว่าถ้าดำหนีออกมาเราก็กระโดดเห็นไหมพอเรากระโดดขึ้นมาเนี่ยเราก็จะไปโจมตีหนึ่งเม็ดนี้พอดีเป๊ะเลยนะครับเพราะงั้นเวลาเราเล่นนะครับเราก็ต้องประเมินก่อนว่ายังไงนะครับเดี๋ยวผมขอนี่ก่อนตรงนี้อ่าสีตรงนี้มาตรงนี้สีดำมีโอกาสสร้างเป็นกลุ่ม V ได้ตรงนี้เป็นกลุ่มลอยนะครับเพราะงั้นถ้าเราอยากจะโจมตี อยากตีก้อนนี้ก็คือเราก็ต้องแค่ทำให้บริเวณตรงเนี้ยนะครับเป็นกลุ่ม V ให้ได้นะครับเราก็สามารถสร้างกลยุทธ์ได้แล้วนะครับ แต่ณตอนนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่นะสำหรับผม โอเคปื๊ดเสร็จอ่าเมนี้ของเขาไม่ ไม่ดีเลยนะครับจริงๆแล้วขาวเล่นเมนี้ใหญ่มากๆนะครับ วี อ่าอย่าแป๊บนึงนะ โอเค เม็ดนี้มันไม่ได้ดีนะจริงเป็นผมอะผมเล่นตำแหน่งนี้แล้วนะครับอันนี้ใหญ่มากนะครับอันนี้อะไร อันนี้ใหญ่มากนะครับทำไมถึงใหญ่นะครับมันคือการทำให้ดำทั้งแถบเนี่ยนะครับไม่มีฐานเลยนะครับพอไม่มีฐานตำแหน่งเนี้ยอันนี้ก็จะกลายเป็นกลุ่มลอยนะครับพอเป็นกลุ่มลอยขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ขาวเนี่ยสามารถที่จะสร้างในการโจมตีอื่นในอนาคตได้นะครับ อืม และอย่างนี้คือเม็ดนี้ของสีขาวนะครับก็จะมีดำสามารถเล่นโจมตีสวนกลับตรงนี้ได้นั่นเองนะครับเพราะงั้นตรงนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อือฮึอือฮึโอเค ตัวตัดออกมานี้นี่ดำมาเล่นไม่ค่อยดีครับจริงๆเม็ดนี้ออกมาเป็นผมเล่นเชื่อมอย่างนี้นะครับหรือไม่ต้องไปแตะเลยเล่นอย่างนี้ดีกว่านะครับ แต่ตอนนี้ผมว่า อย่างเงี้ยมันจะทำให้สีดำค่อนข้างกลับมาเชื่อมได้ง่ายนะครับเห็นไหมต้องกลับมารับรับเสร็จแล้วก็เล่นนี้ต่อ อืมสมมติต่อลงใช่ไหมเล่นนี้ต่อนะครับมันจะทำให้อาจจะไม่ให้สีขาวเนี่ยเป็นกลุ่มลอยด้วยซ้ำนะครับจริงๆพอเล่นตำแหน่งเนี้ย อ่าและขาวเล่นเนี้ย ดำไม่ต้องสนใจเลยครับดำถอยปล่อยให้ขาวเชื่อมตรงนี้ไปเราก็กระโดดตำแหน่งนี้นะครับ เม็ดนี้อาจจะมีเส้นพื้นที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นแต่ว่า แต่ว่าตอนเนี้ยนะครับมันก็ไม่ได้สร้างพื้นที่ที่ใหญ่ขึ้นมาได้ขนาดนั้นนะครับอันนี้อาจจะอย่างนี้หรือเปล่านะครับแบบนี้นะครับ อ่าแบบนี้แล้วก็อย่างนี้หรือเปล่าสร้างแบบนี้ขึ้นมานะครับเป็นกรอบพื้นที่อย่างนี้ขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าตามตามหลักแล้วนะครับ มันก็เป็นการที่ได้ยากอยู่แล้วนะครับ ตรงเนี้ยนะครับเราอาจจะเล่น อย่าง อย่างไงดีอย่างนี้เนาะอย่างนี้อย่างนี้ปึ๊บปึ๊บไม่แบบผมชอบแบบนี้ดีกว่าเราได้เซนเต้นะพอเราเล่นเซนเต้ตรงเนี้ยเวลาเรามีความแข็งแรงไปเนี้ยสีดำสามารถเล่นเม็ดนี้ได้นะครับแต่ว่าตอนนี้ผมว่าสีดำเล่นนี้ดีกว่านะครับขาวได้พื้นที่มาหนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สิบสองเต็มที่ก็ประมาณ สิบห้า สิบหก แต้มแต่ความแข็งแรงของดำที่แลกกลับมาครับผมว่าดำคุ้มกว่านะครับ ดำคุ้มกว่าเพราะงั้นแต่ถ้าเราไม่ต้องทำอะไรเช่นอย่างเงี้ยสมมติเป็นผมเนี่ยผมเล่นนี่ก่อนนะครับเขาก็กระโดดกระโดดเสร็จสมมุติเขากระโดดเพื่อจะสร้างรอดนะครับเราก็อาจจะเล่นในการโจมตีแบบนี้นะครับเขาอาจจะไปพังบ้านเราด้านนี้แต่เราก็ค่อยมาเล่นด้านนี้ต่อนะครับอย่างนี้ผมว่า อุ้ยอะไรอะ ผมว่าอย่างเงี้ยออกมาขาวเล่นง่ายกว่านะครับและดำก็ไม่มีฐานเลยนะครับ อันนี้ผมว่าดำอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะงั้นสิบเจ็ดเนี่ยอาจจะไม่เล่นด้วยอาจจะโจมตีกลับแบบนี้เลยด้วยซ้ำนะครับ เพราะงั้นสีดำจะมีความอันตราย เวลาเราเล่นนะครับเพื่อนๆอย่าให้ตัวเองมีกลุ่มวีคนะครับการที่เรามีกลุ่มวีคหนึ่งก้อนโอกาสมันแพ้สูงมากๆแล้วนะครับผม โอเคอันนี้ก็สีดำไม่ค่อยดีนะเนี่ยพอเล่นตรงนี้ปุ๊บทำให้สีดำตรงนี้เป็นกลุ่มวีคเลยนะครับเขากลับมานำแล้ว จริงๆเวลาเราจะรอดนะเราควรรอดแบบด้านที่แบบ อะไรนะที่สามารถรอดรอดได้ง่ายนะครับแต่ตรงนี้ก็ได้นะมันก็ไม่มีอะไรนะถ้าถ้าสีดำอยากจะเล่นเมนี้ตั้งแต่แรกนะครับ เมนี้นะครับก็ก็สามารถเล่นได้นะครับ แต่ว่าดำไม่ได้เล่นเนาะดำขาวไปเล่นเมนี้นะครับ อืม โอ้เมนี้ตัดอาจจะไม่ค่อย work นะครับเมนี้ ดำตัดเมนี้โอ้โหจุกมากนะครับตตอนแรกขาวอยากจะโจมตีใช่ไหมตอนนี้กลายว่าโจมตีไม่ได้แล้วนะครับเนี่ยแล้วหลายๆคนนะชอบไปเชื่อมกันมีใครเป็นบ้างครับลองสังเกตตัวเองนะ ชอบไปเชื่อมกันจริงๆแล้วเมนี้เราก็กินไปเลยให้มันเคลียร์เคลียร์เสร็จแล้วเล่นนี่หรือถ้าเขาเล่นนี่เราไม่ต้องเชื่อมแล้วเราเอามือไปเล่นที่อื่นต่อแบบนี้อย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้น เม็ดนี้ไม่ควรเชื่อมนะพอเชื่อมแบบเนี้ยโอเคอยากจะตัดใช่ไหมแต่สุดท้ายอ่ะมันก็จะมีปัญหานะครับมีตึงขึ้นมาเล่นนี้แล้วก็มีตัวตัดตำแหน่งนั่นหมายความว่าอย่างเงี้ยดำคุ้มกว่าแขมตอนเนี้ยเส้นของสีดำกลับเป็นล่าแบบนี้แล้วดำมีโอกาสที่จะได้พื้นที่ด้านนี้อีกนะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่าค่อนข้างดีกว่านะครับ อันนี้ขาวเล่นไม่ค่อยดีนะครับจริงๆแล้วขาวควรถ้าอยากจะเล่นฝั่งนี้ควรเล่นแค่นี้นะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยดำด้านนี้ก็ไม่ใหญ่ปะเพราะมีขาวด้านนี้ผมว่าฝั่งเนี้ยด้านนี้ทุกคนใหญ่กว่านะครับอาจจะต้องปิดด้านนี้นะครับเพื่อที่จะสร้างพื้นที่กรอบคืนนี้ขึ้นมานะครับ นะครับเกมจริงไม่ได้เล่นนะอ่าสีดำโจมตีที่ นะครับเมนี้ดำเล่นผิดนะครับ เพื่อนๆอ่ะบางทีอาจจะหลายคนอาจจะชอบในการเล่นนะในการเล่นเมนี้นะครับแล้วเล่นนี้ แล้วปิดเมนี้นะครับ เป็นนี้มันจะมันมันมันต่างกันยังไงครับจริงๆแล้วเม็ดนี้เราสามารถเล่นนี้ได้เหมือนกันนะครับ มันต่างกันตรงที่ว่าเม็ดเนี้ยนะครับ กับเม็ดเนี้ย เม็ดเนี้ยมันจะไป ถ้าเราเล่นเนี้ยมันจะไปถูกลดนะครับไปถูกลดอ่าเขาเรียกนะลดลมหายใจของสีดำบริเวณข้างในมุมด้านนี้นะครับเพราะงั้นเม็ดนี้เราก็ควรเล่นนี้นะครับสมมติเราอ่ามาเป็นรูปเดิมนะครับ วันนี้สีขาวจะเชื่อมไหมล่ะถ้าขาวเชื่อมเราก็เชื่อมนะครับ เพราะงั้นไม่ค่อยดีอยู่แล้วใช่ไหมครับนี่ถ้าเขาอัตลิเราก็กินใช่ไหมครับพอเรากินเสร็จแล้วตรงนี้นะครับความแตกต่างของมันนะครับก็คือขาวต้องขาวต้องสามารถกินพอกินเสร็จปุ๊บเราสามารถเล่นมินิต่อได้นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ความแตกต่างของมันนะครับอ่านมาดูเกมจริงกัน เกมจริงมันต่างกันเยอะแล้วครับ เนี่ยเห็นไหมเกมจริงมันทำให้ขาวเล่นโบเล่นตำแหน่งนี้นะครับมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อืมเมนี้ดำไม่ค่อย work นะครับจริงๆแล้วดำอาจจะต้องกินก่อนทำตรงนี้ก่อนเป็นเซนเต้ก็ได้แล้วก็กระโดด อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่จริงๆรูปนี้ผมว่าผมผมอยากจะ เล่นแบบนี้มากกว่านะครับเล่นแบบนี้มากกว่าเพื่อที่จะไปบุกไปพื้นที่ด้านนี้ต่อผมว่าอย่างนี้ผมว่าสีดำโอเคนะครับ อันนี้ขาวเล่นไม่นี้มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อืมจริงๆเม็ดนี้ออกมาไม่เห็นต้องทำอะไรเลยครับเราปิดแค่นี้แค่นี้ก็ใหญ่แล้วใหญ่มากๆใหญ่มากๆพอแล้วพอเราปิดตรงนี้มันทำให้ไอ้ดำสามเม็ดเนี้ยมัน โดนตัดออกจากกันนะครับพอดำโดนตัดจากกันเท่ากับว่าสีดำเนี่ยอยู่ในวงล้อมขาวนะครับ เพราะงั้นตรงนี้ออกมาผมว่ามันดีดีกว่าขาวเยอะเลยนะครับดีกว่าขาวเล่นมินิอีกนะครับ อืมอันนี้อันนี้ก็คือถ้าดำต้องการขายก็ได้นะสองเม็ด อืม เม็ดเนี่ยเนี่ยชอบชอบไปชนหัวเม็ดนี้จังเลยผมว่าไม่เข้าใจจริงๆทำไมขาวต้องชอบชนเวลาเราเล่นเม็ดนี้อยากปิดพื้นที่ก็ปิดเลยครับเราไปเล่นตำแหน่งเนี้ยนะครับเวลาเราอยากเล่นนะอย่าไปชนหัวแบบนี้นะคิดว่าเล่นนี้เราจะตัดไม่ใช่นะครับไม่มีใครเขาเดินกันอย่างนั้นนะ แบบอย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งเนี้ยนะครับ เม็ดนี้ก็ยังไปที่อีกไปไปลดลมหายใจของด้านนี้อีกมันไม่ไม่สมควรที่จะต้องทำเลยนะครับอยากสุดท้ายพอเล่นนี้ปุ๊บเราก็ปิด อยากล้อมพื้นที่ใช่ไหมก็ล้อมไปนะครับเราอยากตรงเนี้ยเราไม่ต้องทำอะไรเราล้อมแบบนี้ก็ดีกว่านะครับ อืม โอเควันนี้กลายว่าด้านนี้มันเป็นการช่วยให้ดำใช่ไหมตอนนี้ดำดีกว่าแล้วนะครับ โอเคนี้ก็เป็นเซนเต้เนาะก็ธรรมดา อือฮึ อ่าตอนเนี้ยครับสีดำอ่ะเล่นเมนี้ก็ใหญ่แล้วนะครับอืมจริงๆขาวไม่ควรเล่นด้วยซ้ำนะครับ อืมแต่นี้พอดำเล่นนี่อ่ะขาวอะครับขาวก็จะเป็นอยู่ใน standard B เนาะจริงๆแล้วเวลาเนี้ยเราควรอ่านหมากกันก่อนนะครับถ้าเราอยากจะตัดเขานะครับต้องอ่านหมากนะครับ อืมแบบนี้นะครับต้องอ่านหมากนะครับ อย่างนี้ออกมาดำได้กินนี้ดำดีกว่าแล้วนะครับ อืม โอเคเรามารักษาพื้นที่ดีตัวโหนี่ดำ happy happy สุดๆนะครับแต่ว่า นี่มาตรงนี้เนี่ยดาวอยู่กระดำก็มาพลาดตำแหน่งนี้โหไม่เข้าใจทำไมอ่ะเราต่อออกมาก็รอดแล้วนี่ใช่ไหมเพราะงั้นไม่จำเป็นต้องรับแบบนี้นะครับพอเล่นนี้เสร็จปั๊บ อ่าอย่างนี้ต้องอาจจะต้อง กลับ นะอย่างนี้ออกมาถ้าทิ้งมือปุ๊บนี่โดนโดนหนักเหมือนกันนะครับ อืมโดนหนักไหมดูกันปึ๊บปึ๊บชึบ โอเคถ้าสมมติทิ้งมือใช่ไหมครับก็อาจจะเล่นอย่างนี้นะครับเป็นนี้นะครับแบบนี้นะครับก็อาจจะเหลือแค่สองแต้มนะครับเพราะฉะนั้นเราต่อลงแต่แรกอ่ะมันก็เยอะแล้วอ่ะทำไมต้องไปเล่นแบบนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะครับอันนี้ก็ปกตินะครับอันนี้นะครับเวลารับนะปักเสือนะครับเพราะว่าเล่นนี้ปุ๊บอาจจะโดนแบบนี้ end game ต่อได้นะครับ อืม โอเคอันนี้ก็จะเป็นช่วง end game นะ end game ข่าวนี้ก็โอเคนะครับ โอเคนี้ก็ต้องรักษาเนาะแต่จริงๆเป็นนี่เวลารักษานะครับเราแบบนี้ดีกว่านะครับเราก็ต้องแบบนำหน้าเนาะอย่าไปประชิดเขานะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ โอเคโอ้เขาเลือกตัดก็โอเคนะครับอืม อือฮึ โอเคตอนนี้นะตอนนี้นะครับมันแต้มมันออกมาสูสีแบบมากๆเลยนะครับจริงๆแล้ววันนี้ต่อลงเซนเต้แล้วนะครับต่อลงเซนเต้เล่นอันนี้เวลาเล่นนะครับเป็นหามือเซนเต้ก่อนนะ end game อ่ะยิ่งต้องหามือเซนเต้นะเพราะงั้นตำแหน่งเนี้ยใหญ่กว่ามินิใหญ่กว่านะครับเราสามารถเล่นได้หมดเลยนะครับ แต่ในเกมจริงเล่นเมนี้เนาะต่อออก เท่ากับดำได้เซนเต้แล้วนะครับ พอดำได้เซนเต้ปุ๊บดำมามือไปเล่นนี้นี่เป็นเม็ดที่ผิดอ่ะผม ทำไมต้องเล่นเม็ดนี้อ่ะ เม็ดนี้ก็ไม่เห็นต้องกินเลยเท่าไหร่นะตอนนี้มีตรงไหนที่ใหญ่กว่าไม่มี ก็ไม่เห็นนะ เนี่ยแล้วดำก็มาพลาดตรงนี้อีกนะครับ เห็นจะเห็นไหมว่าก็ยังมีจุดที่พลาดกันเยอะอยู่พอสมควรนะครับต่อลง อืม อืม อ่ะเดี๋ยวมันมีจะมีจุดพลาดเห็นไหมอันเนี้ยไปหวังอาตาลิมาเพื่อคิดว่าเขาจะต้องกินนะอันนี้ไม่ใช่นะจริงๆเมนี้เราก็ทิ้งมือได้แล้วนะครับเมนี้ยังไงก็ใหญ่กว่านะครับของของสี ของสีขาวเนาะตรงนี้ทั้งคู่เลยใหญ่อยู่ทั้งคู่เลยนะครับบริเวณนี้เพราะงั้นตำแหน่งนี้นะครับ ตรงนี้มันก็เป็นจุดช่วง end game นะครับ end game นะครับ เราต้องเดินในจุดที่เป็นเซนเต้ก่อนนะนี่แบบพื้นฐานเลยนะเซนเต้ทั้งคู่เดินดับที่หนึ่งนะครับแล้วก็ค่อยมาเป็นเราเดินด้านเซนเต้แล้วเขาเดินเป็นมือตามให้อันดับที่สองนะครับแล้วอันดับที่สามก็คือเราเดินเป็นมือตามแต่เขาเดินเป็นเซนเต้ให้อันดับเริ่มอันดับที่สามนะครับและอันดับที่สี่เดินมือตามทั้งคู่นะครับค่อยเลือกอันดับที่สี่นะครับตอนนี้ข่าวก็กลับมานำหมดแล้วนะครับ ดำค่อนข้างพลาดเออไม่เนี่ยเวลาเนี้ยเราเรากินต่อทำไมเราต้องกินด้วยนะครับจริงๆเม็ดนี้ไม่ควรกินนะครับเพราะว่าต่อให้เม็ดนี้ไหนใหญ่กว่าอันนี้ใหญ่กว่าครับ อันนี้เสร็จแล้วก็เล่นนี้นะครับนี่ใหญ่กว่านี้ตั้งสองแต้มเนี่ยสามแต้มเนี่ยนะครับเพราะงั้นตรงนี้โอเคกว่านะครับอ่ายังมีจุดหนึ่งนะที่ที่ผมดูแล้วควรจะ ต้องพิจารณานะครับตรงนี้ โอเคนี้ก็เป็นปกตินะครับ อือฮึอือฮึ เนี่ยเห็นไหมแล้วก็มารับอีกรอบหนึ่ง <laughs> คือคืออะไรผมว่าไม่เข้าใจวันนี้ก็ควรรับถ้าอยากจะรับเราต้องรับแบบนี้นะครับอืม โอเค อ่าเชื่อม เม็ดนี้สี่แต้มเองนะครับปิดนี้เมลเลอร์เลย นะครับจริงๆเม็ดนี้ขาวไม่ควรกินนะครับขาวควรเชื่อมนะครับแบบนี้เม็ดนี้ใหญ่มากนะครับ โอเคอ่าตำแหน่งนี้นะครับก็มีหลายจุดที่อันนี้เอามาโอเคแล้วดำตัดสินใจได้ดีครับเล่นตำแหน่งนี้นะครับ พอเล่นเม็ดนี้ปุ๊บแล้วไปเล่นเม็ดนี้ก่อนนะครับปกติอ่ะเราต้องเดินให้เป็นเซนเต้ใช่ไหมครับเม็ดนี้ยังไงก็ต้องรับอยู่แล้วถูกไหมครับพอรับเสร็จปั๊บเราเล่นนี้ต่อ ทีหนึ่งมันก็จะกินได้แล้วนะครับถ้าเขาเชื่อมเราก็กินหมดเลย นะครับแต่ถ้าเขาไม่เชื่อมอ่า ถ้าสมมติเขาไป อ่ามือเดินที่อื่นนะครับมันก็จะโดนเป็นการขู่กินตำแหน่งอีกรอบหนึ่งเชื่อมเสร็จแล้วก็กินไปนี้อีกรอบหนึ่งเพราะงั้นเม็ดนี้ยังไงก็เซนเต้ครับก็กลับมารับรับเสร็จเราเล่นนี้ก็เชื่อมต่อเห็นไหมครับอย่างเงี้ยดีกว่านะครับเวลาเราจะเล่นอะไรสักทีนึงคิดก่อนนะครับไม่ใช่ว่าอยากเดินก็เดินเนาะเพราะงั้นตอนนี้ตรงฝ่ายคิดนะครับโอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อกำลังใจของเรานะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะกับความผิดพลาดตำแหน่งนี้ นะครับว่าเพื่อนๆจะหาความผิดพลาดตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไปปรับปรุงนะครับครั้นี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ